กราบสวัสดีทางชมคนที่ละหาที่เข้ามาครับชมซองข้าวพเจ้าเข้ามาอีกข้างแล้เนาะวันนี้ทีมาดีวิวอ่าการกินการกินเนาะเกี่ยวกับอ กล้วยมากล้วยนเน้็น,เน้น้้นาา้้มา้้้้้้้้้้้้้้้้้ก้้้้้้้้ัน้้า้้้ะ้้้้้้า้้น้้้้้้้้้้้า้้า้้้้า้้้้้้า้้้้้้้้้้า้้้า้มา้เ้้้้้า้าา้้้้้้้้้ล้้้้้้้้้้้้้้้้้อ้้้แ้ มันแข็งอันนี้อ่ะบอกคุณเอามาต่ำกินจะจิบมือนั่นแหละ,ะแกะกับแกงไม้มันนั่นแหละออามาต่ำก,กินมาเอาไม้มาแม่นเอานี่มาคุณมากินข้าว ม่วงม่วงกันอยู่นี่ม่วงวงอยูนี่กับต้นนั้นอันนี้มังยมต้นมังยมสภาพงาน,นสภาพหลังบ้านเอาเจ้าไป ไปกินมะกล้วยหนึ่งใส่ตู้มะกล้วยแซ่น่ะมานี้ยที่มารีวิวกินมะกล้ยกวยมะกล้วยมะกล้วยเอามาปอกแล้วกัอ่าใส่แล้วก็ไปนึ่งไปนึ่งมาแล้วกัน ไปใส่ตูวแซบให้มันแข็งหน้าตาเดียวสเอาใส่กลับไปน้องันนี้มันจะเป็นอันนี้แข็งแล้วลองมาชิมเหมอนว่าจะเป็นยนะังไงเนาะ แข็งแทบเลยแดดแ่บเลย สเสนอเรื่องว่ามันข้าพเจ้าถ่ายคลิปแต่ละครั้งนี่ได้แต่ถ่ายรองเท้าซับการนึ่งโฮตเองมาถ่ายราคะไม่เซลฟี่ถ่ายด้วยตัวเองตัดต่อด้วยตัวเองถ่ายเองเ <Yeah. S 1> บิเเร์กเองรัวไปทำเครท่อ,อ,องวนตถุละกอนยากให้ปรับปรุงน่าดักบอกได้หากันเริ่มต้นเซ็ตซองมใหม่ รสต้ามันแบบคล้ายๆอะหมกม่วงหมกม่วงเหมือนหมกม่วง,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 งนึ่งนึง <Nope. S 1> น่งแล้วเอาไปใส่ตัวเย็นมันเย็นมันหอมกินหอมแล้วก็หวานสารสต้าจะหวานขึ้นขึนและสดชื่นโอเค แทบหลาย <Yahoo! S 1> ประมาณสิบแปยอันนี้ ม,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 ม้เซลฟี่แถมมาแักโทรศัพท์มีมีไม้เซลฟี่หละการโทรศัพท์โทรศัพท์ตัวน,นี้มาถ่ายถ่ายคลิปแต่ละครั้งอุปกรณ์ก็กมีสองอันโทรศัพท์โทรศัพท์หลักการไม่เซลฟี่ในการถ่ายทำของข้าพระเจ้าง่ายสบายสบาย,บาย,บายปลาพบปลาพ,พบพบพาสะดวก เอาป้ากับมือขึ้นฝนจะตกแล้วเกี้แดนแนดแ้งเมกี้นี่เรต่อเ,นนเริ่มอิ่มแล้วอันนี้ตอนที่สามตอนที่สาอันที่สาม ค่ากับกระแลมกระแลมปะกรวดคือค่ากันเลยหลังบ้านอย่างแบบหลังบ้านจริงนะหลังบ้านเพราะว่ามีต้นไม้ข้างหลังต้นไม้ข้างหลัง ให้อากาศด ยาเคล็ดก่าหนึ่งวิธีขั้นตอนปอกกล้วยเป็นอันเป็นอันปอกกล้วยออกเป็นอันแล้วใส่หดใส่หดใส่หวดแล้วเป็นหนึ่งนึ่งประมาณสามสิบนาทีหนึ่งปั๊บแล้วก็ใส่ไปใส่จานให้มันเย็นก่อนแล้ว ทำมันเย็นประมาณ10นาทีแล้วลก็เข้าไปจูแซ่ซองฟิตแต่มันแซ่แข็งแซ่จนทอดบื้นพุกนแหละแห้มันแข็งบืน้นจังจังโม้คอยมากินเมี่ยแต่ว่าจบคลิปแดงเพียงสามี้เนาะคลิปต่อไปจะให้ทุกคนกดไลค์กดแร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเลยเนอะ อขอบใจที่รับชมคลิปแต่ต้นทอดทายคลิปขอขอบใจบ๊ายบาย